พี่เพลินฟังแม่นะคะ แม่ขอสวัสดีค่ะหนึ่งที Good morning ก่อนอ่ะสวัสดีค่ะ แล้วหนูอ่ะ ไปเอาตุ๊กตาสีขาว ฟังนะ ตุ๊กตาสีขาวในตะกร้าให้แม่ แม่ไปหยิบขนมรอ ไป เร็ว เร็ว มาตุ๊กตาสีขาวในตะกร้า เร็ว เร็ว ลุก ไม่เอาไม่ให้ก่อน ไป ตุ๊กตาสีขาวในตะกร้าให้แม่ yes ถูกแล้ว yes เออ yes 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 โอ้อุตส่าห์เอาง่ายๆ อุตส่าห์ไปเอาไปยกไปวางไว้ข้างบนให้ อีกทีนึง อีกที อ่ะ แล้วก็ไปเอาน้องชิบะ น้องชิบะในตะกร้า น้องชิบะ น้องชิบะ ข้างหน้าหนู no ข้างหน้า นู่นนู่นนู่นในตะกร้า yes ไม่ใช่ผิดตัวแล้วลูก yes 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 เก่งมาก เออ โอเค ลับสมองกันหน่อย สองตัวก็สองชิ้น แต่ต้องให้ชิ้นเล็กๆ เพราะเดี๋ยวติดคอ หมาตัวนี้กลืนเลย อ่ะ เนี่ยเคี้ยวแบบนี้แล้วมันก็รีบกลืน โอเค ไปรอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะ ลงไปกินข้าวเช้ากัน เก่งมาก คนสวยเก่งมาก คอยมานานละ หยิบขวดเนี่ย อย่าให้น้ำหกบนที่นอนนะ เพิ่งเปลี่ยนผ้าปูนะ เออเออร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 อโอ้โหดีใจ ได้ไหม อ่ะ ไป เออ เอาไปให้ป้าทิ้งเลยนะ ไป ตุ๊ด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 ไป ไปเลย เอาขวดน้ำให้ป้า เร็ว เอาขวดน้ำให้ป้าสิลูก อ่ะแล้วหนูมาเอาชามไปกินข้าว อ่ะได้ได้ลองลองพี่เพลินเก่ง จิ๋วไม่ต้องแย่งอ่ะพี่เพลินเอาชามมาพี่ เออแม่จับน้องไว้แล้ว แม่จับน้องไว้แล้ว มันยังไม่ได้เจาะไงทุกคนมันจะคาบยากนิดนึง ป้ายังไม่ได้เจาะ เออ มันไม่เหมือนใบเก่าเจาะรู เจาะรูทั้งรอบไง ไป โอ้ยอ่ะไปไป หยุดเดินสิ วิตามินหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอก่อนลูก ใส่มาเลยไม่ต้องถ่ายขวด เออ มา อ้าวจิ๋วแม่เดินไปไม่ได้ อ่ะ นั่งลงคอย คอยก่อนพี่เพลิน จริงเลย จิ๋วว่า จิ๋วตามไปกินผลไม้กับแม่ดีกว่า ไปหาป้าจันเหรอ ไปหาป้าจันในครัวเหรอ ไปละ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  พี่เพลินถอย พี่เพลินถอย ป้าเขาจะเข็นน้องเล่น ก็พี่เพลินไม่ยอมขึ้น
อยากเล่นด้วยเหรออยากเล่นด้วยเหรอ จิ๋วลงมาเลยจิ๋วลงมาเลย จิ๋วลงมาเลย ไปนู้นดิ เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวแบกเลย
อ่ะ เอาแล้ว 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 พี่เพลินเอาแล้ว
นี่แน่นี่แน่ พอหยุด นิดนึงเดี๋ยวโดนเป็นแผลอีก
ไอ้จิ๋วพุงยังไม่หายเลยนะ
อาเบิร์น หยุดหยุด
คือด้วยความที่พุงมันไม่มีขนใช่ไหม เพราะมันไปโกนขนทำหมันมา มันก็เลยได้แต่โดน โดนเล็บหรือโดนฟันพาเพลินนะทุกคนเป็นรอยข่วน
ป่วยอ่ะ
สะเก็ด เป็นเลือดอ่ะ
หายใจไม่ทัน
เออ พี่เขายิ่ง
เดี๋ยวหายใจไม่ทัน
เออ เดี๋ยวหายใจไม่ทัน โอ้ย ยิ่งบอบบาง ยิ่งปอดไม่ดีด้วย
อ๋อ
เอ
หยุดหยุดกันเลย
อ โอเคหรือยังจิวหลิวไปเข็นรถเข็นต่อ ขึ้นรถเข็น กระโดดขึ้นโต๊ะทำไง อืม อืม วันนี้ยังไม่ได้ให้ผลไม้เด็กๆเลยค่ะ เอานั่งลงพี่เพลินนั่ง อย่าดันมาก เดี๋ยว ตูดกระแทกกระบองเพชร
ลงไปรอ
อ้าว จิ๋วนั่ง จิ๋วนั่ง จิ๋วนั่งลง อืม เนี่ยเคี้ยวแบบน้องเลยสิพี่เพลิน คอย อืม อ้าว ไป คนละสองชิ้น เออ แซบนัว อือ เออ อึ๊บ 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 พี่เพลินเหยียบให้น้องขึ้นหน่อย อาจิ๋วไป ไปไปขึ้นก่อนมา เออ พี่เพลินเหยียบให้แล้ว เก่ง อ่ะนั่งคู่กันนะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เออ เก่ง โอ้ย ลูกสาวเก่งจังเลย เดี๋ยววันนี้จิ๋วต้องไปหาพี่หมอนะ พี่หมอนัดตรวจขานะ พี่เพลินอยู่บ้านกับป้าจันก่อน ไปโรงพยาบาลสองตัวหมาที่ปกติดีไปก็ไม่ควรไป และหมาที่ไม่ค่อยปกติอย่างพาเพลินปอดยังไม่ดีก็ไม่ควรไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่ง เชื้อเชื้อโรคเนาะ มีแต่คนป่วยเนาะ มีแต่หมาป่วยเนาะ พาเพลินก็อยู่บ้านกับป้าจัน แม่พาน้องไปแป๊บเดียวไปให้พี่หมอเบ้นดูแล้วก็กลับมาทำมาทำข้าวเย็นให้พี่เพลิน อ่ะคอยนะเก่งมากค่ะ คอยเก่งจังเลย ไม่ลงมาด้วยอ่ะ คอยอ่ะ คนละชิ้นเก่งมากก็นั่งรอ โอเค โอเค